แล้วก็มาตำส้มตำกันนะครับ ตำบักหุ่ง เอ้ย ไม่ใช่ วันนี้ตำถั่ว แซ่บๆ นะครับ ใส่ถั่วไปเลยนะครับ มีดกระเทอะเทอะ ไม่มีคนถ่ายให้นะครับ เราก็ตำแล้วนะครับ หลังจากที่ในบ้านวุ่นวายกันซะเหลือเกิน ใส่กะปิหน่อยนะครับ ใส่น้ำตาล ละลายพวกกะปิน้ำตาลไปนิดนะครับ เดี๋ยวก่อน ใส่ถั่วลงไปนิดนึง ใส่น้ำส้มมะขามนะครับ มะนาวนะครับ มีดเธอไปนิด <laughs> มีดแบบขูดไม่เข้าเลยอะ ไหลลงไป แค่นี้ก่อนนะครับ มะเขือเทศวันนี้เราไม่มี เรามะเขือนี่ครับ
ใส่ให้หมดเลย
พระเอกของงานนะครับ เดี๋ยวเจ้านายจะมา เจ้านายบอกให้กินเลย เฮ้ย ทำไมน้ำมันหายไปไหนหมดแล้วปลาร้า
น้ำมันแตก น้ำมันฟดออกไหม
พี่สาวจะเอาตัวด้วยใช่ไหม
เขาบอกอ่ะ
นี่นะครับ เป็นตัวนะครับ ตอน
ตักไม่ให้เขา
แค่นี้ก่อน ปิดก่อนนะครับ นี่นะครับ สีแสบทรวงมาก รสนัวมาก เขาบอก ปลาร้าเป็นตอนเลยนะเนี่ย เขา request มา